ที่วัดเรืองแสง คือตอนนี้เริ่มเริ่มจะมืดแล้ว อืม อื้อฮือ เริ่มเรืองแสงแล้วค่ะ อ๋อ ดูคน คนเยอะมากๆ แบตน่าจะหมด ไป ไปหาแม่ โอ้ ดูคน แม่ฉันอยู่ไหนก่อน ตอนนี้กำลังตามหาแม่ มืดแล้วค่ะ แต่ว่า อยู่ไหนกัน <coughs> โอ้ นี่นี่ นี่ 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 ถ้าเอาเขาให้เอาไฟฉายไปส่องก็จะเป็นแสงขึ้นเหมือนกัน <chuckles> กุ้งเห็นเสือยายหลอด อันนี้ไรอยู่
ได้แล้วพอที่
อันเด ป้า ป้า มานั่งนี่มา เดี๋ยวหาบ่เห็นบ่ให้เมื่อนำนะ <coughs> สิหลงอยู่นี่บ่ได้นะ <chuckles> นี่นั่งป้านั่ง
ว่าไปถ่ายเรื่อง
ไปเรื่องแสง <chuckles> มันแบบหลาย แบตจะเบิดแล้ว ชาร์จบ่เข้าเลยอ่ะ
มามามา
โอ้ คนเป็นหนอน คนเป็นหนอน
เห็นยังไงนะคนหลายกันแล้วก็ยืนทับอยู่ ฮะ
เบิ่งวัดเอา
ฮะ
ข้างหลังน่ะ เบิ่งท่าเบิ่งรูปนั่นเอา อยู่พื้นบ่เห็นหรอก
ลูกได้ลูกลูกไปโผล่บ่
แม่น รูปใบโพธิ์สิเป็นแสง แสงสะท้อนแสง
สิขึ้นบ่บัดนี้
แม่น
เขาเจ้าไปยืนเบิ่งกัน
ดูเรื่องพื้นน่ะมันบ่เห็นหรอก
ต้องมืดสนิทเด้เนี่ย
คนยืน ท่าเบิ่งหลัง
เออเอาของ
กินนมมา กินนมอะ กินนมไหม
นี่นี่มันก็ขึ้น
แม่น อ่านะคะ ตรงนี้ตรงนี้เห็น
คนไปทับ
โอ้ย นู่นนู่นดูนั่น
ไปยืน
ดูรูปนั่นน่ะ น่ะ ดูฟ้าน่ะ ดูขอบฟ้าน่ะ สวยไหมน่ะ นั่นขอบฟ้าสวยไหม ขอบฟ้าสวยไหม ขอบฟ้าสวยไหมลูก ขอบฟ้าสวยไหม
ใส่หมวกหน่อยลูกมันร้อนอากาศมันร้อน
ขอบฟ้าสวยไหมคะ
อยู่ในความมืด
ขอบฟ้าสวยไหม
ตอนนี้รอ
ขอบฟ้าสวย
หน่อย
ขอบฟ้า
มันเย็นลูกมันเย็นมันเย็นเย็นเย็น
รอดู แสงจากต้นกัลปพฤกษ์ที่วัดเรืองแสงวัดสิริน
อากาศเย็นแล้วอากาศ ก ำลังเนี่ยกำลังเรืองแสง
สิรินธรวรารามภูผา ตอนนี้กำลังรออยู่ต้องรอให้มืดสนิทก่อนถึงจะมองเห็น
คนเป็นหมื่นเลย เขามาถามเลยสิถึงต้องถึงสามทุ่มมันจะขึ้นอยู่
เดี๋ยวกลับก่อน
สามทุ่มมันจะขึ้นอยู่ไว้คนทับหลาย ตรงตรงนั้นเป็นต้นโพธิ์แม่นบ่นะ หลังโบสถ์น่ะแม่นบ่
แม่น
ก็สิอยากนอนล่ะติบัดนี้ กลับเมือย้านนอนอยู่นี่ <chuckles>
อืม เริ่มเรืองแสง อันนี้ที่พื้น จะต้องรอให้มืดสนิทกว่านี้ก่อน
อะไรพยายามขึ้นมา
นี่ที่พื้นก็เริ่มเรืองแสงแล้ว
ใบโพธิ์
เด็กๆเขาก็ ดูคนเมื่อก่อนคือแบบเยอะมากๆ อืม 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 เดี๋ยวรอ นี่กำลังจะเรืองแสงแล้ว เริ่มแล้ว เริ่ม ฝั่งนู้นเรืองแสงแล้ว
ฟังเลย บอก ต้องไปฟังข้างบนบ่
ตอนนี้ก็ตรงพื้นก็กำลังจะเรืองแสง แต่คนเยอะมากเลยตอนนี้ แบตกำลังจะหมดทุกคนมีแบตเรากลับบ้านได้ไหม <laughs> แบตไม่มีแล้วนะครับ ดูที่พื้น อื้อหือ พื้นก็เริ่มเรืองแสงแล้วนะคะ อืม อ่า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  นั่งกันเนี่ยปวดขา เดี๋ยวรอ คนเยอะมากเลย กำลังจะเรืองแสง เราต้องรอ ถ้ามืดสนิทนี่จะเรืองแสงชัดมาก แต่ตอนนี้ที่พื้นก็ นี่เริ่มเรืองแสงแล้ว อืม สวยงาม ดูคนดิ อื้อหือ เยอะมากๆ เดี๋ยวรอก่อนนะ ต้นกัลปพฤกษ์กำลังจะ ยังไม่เรือง ต้องรอให้มืดสนิท เราก็จะอดทนรอ เรารอได้ ดูดูคนเยอะมากๆ แต่แบตเราก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ดูที่พื้น อ่า ของพื้นนี่เริ่มเริ่มขึ้นก่อนละ ตรงต้นกัลปพฤกษ์ยังยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ ต้องรอ รอให้มืดสนิทกว่านี้ จะขึ้นแบบชัดกว่านี้เลย วัดก็คือสวยงามมากๆ อันนี้ในยามค่ำคืนนะคะ ที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวหรือว่าเรียกว่าวัดเรืองแสง คนนี่คือแบบหนาแน่นอะ คือเยอะมาก เยอะมากๆ เนี่ยแต่ว่าต้นกัลปพฤกษ์ก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบชัดมาก แต่ว่าดูตรงที่พื้นก่อน ตรงพื้นนี่คือเรียกว่าเริ่มเรืองแสงชัดเหมือนกันนะ อ่า ที่พื้นเนี่ยคือเริ่มเรืองแสงแหละ เด็กๆเขาก็มาเล่นกัน ผู้ใหญ่คือคนเต็มอะตอนเนี้ย ถ้าใครอยู่ที่ใกล้ หรือว่าอยู่โซนอำเภอสิรินธรก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ แต่จริงๆถ้าเดินทางจากอำเภอเมืองก็ไม่ได้ไกลมาก ประมาณเจ็ดสิบโลได้นะ นี่ตอนนี้ทุกคนก็คือรอ ทุกคนรอนะคะ รอต้นกัลปพฤกษ์ยังไม่ได้เรืองแสงสักเท่าไหร่ ต้องรอให้มืดกว่านี้ก่อน จะสวยงามกว่านี้เยอะเลย <coughs> แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มืดสนิท ก็เลยยังไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ดูที่พื้นนะคะ ดูที่พื้น อือหือ
ยังยังไม่มี
ต้องมืดสนิทนะแม่ ถ้าไม่มืดสนิทก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มันมืดที่ไหนตอนยังสว่างอยู่
แต่พื้นเนี่ยขึ้นชัดแล้วเนี่ย <coughs> ยังหน่อยมากแฮะ <chuckles> ยังน้อยมาก เด็กชอบเลยเนี่ย เด็กชอบเลยอ่ะ <chuckles> เด็กๆชอบมากเลย ชอบมาเล่น ให้เรืองแสงอะไรเงี้ย พาลูกหลานมา ตรงนี้ข้างล่างฝั่งเนี้ยเรืองแสงแล้ว แต่ฝั่งเนี้ยก็ยังไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอ
เดี๋ยวรอต้น
ใบโพธิ์
ก้นต้นกัลปพฤกษ์เนี่ย
เหรอต้นโพธิ์ปลาพฤกษ์เหรอ
จ้ะ กัลปพฤกษ์อธิษฐานขอได้ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
ดูดูเด็กๆเล่นนะคะ เรืองแสงละ คนก็เยอะมากๆเลยเนี่ย อันนี้รอบวัด แม่อองอยู่ไส
จ้ะ
<coughs> อย่าหลงกันเด้อ แบตสิเบิดแล้วเด้อ บอกกันเด้อ
โอ้
ประกาศหา
ไอ้ว่าเออลงก็สิไปหาโหลด <laughs> ต้องห่วงแม่เลยก็จำได้แต่ว่าลงนี่แหละจำรถ
แม่จำรถได้ <laughs> หารถผู้อื่น
อืมกำลังเรื่อง
นี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ชัดมากนะ ก็เริ่มแล้วแหละ อ่า เริ่มจะขึ้นแสงแล้ว ต้องรอมืดสนิทอะ อันนี้ยังมืดบ่ค่อยสนิทปานใดอะ เด็กน้อยก็ไม่ไหวแล้ว มานานมาตั้งแต่กลางวันเนาะ ก็เอาโทรศัพท์นะ ฉายไฟฉายแล้วก็เขียนชื่อ อ่านออกเป็นชื่อได้ด้วยนะ อา เล่นกันใหญ่เลยค่ะ <chuckles> <coughs> <laughs> ปวดขา นั่งวะ นี่นี่มานั่งนะ ยังไม่เรืองเลย เรืองน้อยมาก ต้องรอมืดสนิท <coughs> แบตก็จะหมดว่ะ จับ จี พี เอส กลับบ้านถูกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ
แบตแบตก็มีตรงนี้เสียบ
อันนี้มันเสียบไม่ค่อยได้
ไม่เสียบ
บ่เข้าอ่ะ
กดด้านข้าง
นั่ง
ฮะ เสียบเลยเหรอ
เสียบเลย
อืมแป๊บนึงนะ
อายคนหลาย
เสียบตรงไหนอ่ะเสียบไม่ได้เสียบให้หน่อย
ก็เสียบเข้าไปเลย
เสียบให้หน่อย เสียบให้หน่อย เสียบก็ได้ ไลฟ์อยู่นะเนี่ย ยูทูบ ไม่ยังไม่เอาจำไม่ไหว คงมีอยู่ ติดปะ
ใช่
เออ เหลือสามสิบเลย ได้ได้
คนมาหลายอาย
<coughs>
ที่จะก็อายเขาเจ้าก็บ่ใส่กันนี่
วัดเรืองแสงใช่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวไปกินเถอะกำลังซื้อ
ตอนนี้รอดูต้นกัลปพฤกษ์
กินน้ำเพียง
ที่จะเรืองแสงแต่ว่ามันก็ต้องรอให้มืดสนิทก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อย
ก็เริ่มเรื่องมาแล้ว
แสงแล้ว
แสงก็เริ่มมีบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ชัดมาก เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ขอเดินไปตรงนู้นได้ปะ
ไปเลย
ใครเฝ้าตรงนี้ไว้นะกุ้งก็จะน่ายืนไปเดินไปเหมือนกัน
เจ๊ยังไปทายอันนี้ก็เด้อ
จ้ะ แล้วก็กลับมาที่นี่ป้าอยู่นี่ก่อน ป้าจะไปด้วยเหรอ
อืมป้าจะไปด้วย
ป้าจะไปก่อน ป้าก็ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวต้องปักหลัก เดี๋ยวไม่มีใครอยู่ ห้องอยู่นี่นะ จ้ะ นี่นะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไปถ่าย ให้เขาเพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆก่อน ว่าจะสวยขนาดไหน แต่ตอนนี้คือคนคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะเยอะเยอะ เยอะมาก มันก็ยังมืดไม่ค่อยสนิทเนาะ แต่ว่า ก็ ถือว่าสวยงาม เดี๋ยวจะดูตรงๆ ดูตรงๆนะ เออ สวยไหม อธิษฐานได้นะ ตอนนั้นก็จะแบบ เขาบอกว่า อธิษฐาน อธิษฐานได้ อธิษฐานได้นะ สวยงามเลยเรืองแสงแล้วอ่ะ
เออเขาล่อคนออกมาแล้วเขาส่งให้คนสวยอ่ะ
ต้นกาลปะพฤกษ์เรืองแสง โอ้บรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศณเวลานี้ เวลานี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า คือตอนนี้เริ่มมืดแล้ว ดูพื้นข้างล่าง ตอนนี้ก็จะเรืองแสงแล้ว อืม เราก็จะเดิน อืมน้องอยู่ไหน อืม ก็จะหากันเจอไหม
อย่าปีนลง อย่าลง
ดูอีกมุมหนึ่ง อืม อันนี้อยู่ตอนนี้ยังอยู่บนวัดอยู่ ก็ ทุกคนก็จะเอาไฟของโทรศัพท์มาส่อง เขียนชื่อ ก็จะเป็นชื่อเรืองแสงขึ้นมา เด็กๆชอบมาเล่น
อย่านะ
ถ่ายบ่ได้บ่เห็นหุ่ง
<laughs> มันเหมือนมันเหมือน
อืม อืมบ่รู้
มันยังมืดบ่สนิท แต่ว่ามืดไม่มืดไม่รู้ แต่ว่ามีดาวแล้ว <coughs> <laughs> ถ่ายเอาดาวเอาเดือน อื้อฮือ คน อ๋อ ไสก็บ่รู้ แม่อยู่ไสก็บ่รู้
ฮะ
แม่ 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 แม่แม่
พี่พี่
มาตามเสียงให้มา
แม่ มานี่มา
ไปลูก
ระวังล้มเด้อนะ
ยายตามหาหนูนะยายหาไม่เห็น
ว่าเห็นหยังเลย
<laughs>
อ่ะตามหาตามเสียง
ไม่เห็น
โอเค เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
มา
สวัสดีค่ะ